สวัสดีค่ะ ฉันชื่อว่าใหม่ อายุ 36 ปี ตอนนี้ฉันยังไม่มีงานทำค่ะ ในระหว่างรองานอยู่บ้าน ฉันคิดว่าอยากจะหางานทำอยู่ที่บ้านค่ะ ซึ่งฉันไม่อยากจะเสียเวลาตรงนี้ไป ฉันเห็นครอบครัวคนอื่นๆ เลี้ยงหมาพันธุ์น่ารักน่ารักทั้งนั้น ฉันเลยอยากจะทำงาน รับฝากหมาอยู่ที่บ้านของฉันเองค่ะ และรับตัดขนหมาด้วย บ้านของฉันอยู่ในซอยเงียบๆ มีสวนเล็กๆ อยู่ข้างๆบ้านของฉัน เป็นสวนหย่อมที่น่าพักอยู่อาศัยมากๆค่ะ และฉันก็ชอบปลูกต้นไม้ และใช้เป็นที่นั่งพักผ่อน สำหรับตัวเองแล้ว ฉันชอบไปผูกเปนอนอยู่ใต้ต้นมะม่วง ซึ่งมันเป็นที่พักว่างๆของฉัน เมื่อลมมา ฉันก็ได้กลิ่นหอมดอกไม้ของดอกกุหลาบบ้าง ดอกมะลิบ้าง ทีแรกๆ มันเป็นแค่พื้นที่ที่ว่างเปล่า ไม่มีอะไรพิเศษ แต่ทุกๆวันนี้ฉันเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อฉันคิดได้และตัดสินใจ อยากจะรับฝากหมาของคนอื่นมาอยู่ที่บ้านของตัวเองบ้าง เพราะฉันเห็นว่าฉันอยู่บ้านคนเดียวในระหว่างรองาน ฉันเองก็เหงาค่ะ อยากจะมีเพื่อนเพื่อนคุย แต่ถ้ารอเพื่อนๆมาเล่นด้วยก็คงจะอีกนาน เพราะต่างคนต่างมีงานทำแล้วค่ะ กว่าจะพ้นผ่านไปในแต่ละวัน ฉันเองก็เหงามากที่สุด ฉันจึงคิดเห็นว่าพวกน้องหมาน่าจะช่วยฉันได้ค่ะ เจ้าข้าวตังหมาพันธุ์ไทยสีน้ำตาล ฉันรับมันมาอยู่ด้วย 1 อาทิตย์แล้วค่ะ และระหว่างนั้นเองก็มีคนรู้ข่าว ว่าฉันนั้นรักหมามาก และชอบพูดคุยกับหมาอยู่เป็นประจำ จนฉันพูดคุยกับหมารู้เรื่องเป็นบางคำค่ะ บ้างก็เป็นคนในซอยที่เอาหมามาฝากไว้กับฉัน บ้างก็เป็นเพื่อนบ้านของเพื่อน ท้ายที่สุดแล้ว กลายเป็นธุรกิจใหม่ของฉันไปโดยปริยายค่ะ ฉันรู้สึกว่าอาชีพนี้ มันจะเลี้ยงฉันได้ไปตลอดชีวิตเหมือนกันนะคะ ถ้าฉันรับนิสัยหมาเหล่านี้ได้ค่ะ
วันแรกๆ ฉันก็แค่คิดว่าเลี้ยงไปวันๆค่ะ ให้ข้าว ให้น้ำ พาเดินเล่น แต่พอเลี้ยงเข้าจริงๆแล้ว ฉันกลับได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง จากหมาทุกตัวที่มีนิสัยแตกต่างกันค่ะ เจ้าข้าวตังขี้เล่น แต่ขี้กลัวเสียงฟ้าร้อง ส่วนเจ้าก้อนเมฆของป้าแจ๋วข้างบ้าน เป็นหมาที่ขี้อ้อนจนบางครั้งทำให้ฉันเผลอใจอ่อนอยากเลี้ยงเองเสียเลยค่ะ เพราะมันอ้อนจนน่าสงสารมาก อยู่มาคืนหนึ่ง ฉันรับฝากหมาตัวใหม่ คือเจ้าลักกี้
เป็นพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์
ตัวใหญ่ค่ะ เจ้าของต้องไปทำงานต่างประเทศ2 เดือน มันเป็นหมาที่ซื่อสัตย์และฉลาด แต่มีบางอย่างแปลกๆ ตั้งแต่คืนแรก ที่มันมาถึง ฉันได้ยินเสียงมันขู่ในเวลาตอนกลางคืนค่ะ ทั้งๆที่ไม่มีอะไรผิดปกติเลย มันใช้ขาหน้าเขี่ยแขนฉันไปมา และก็ไปที่ขาของฉันค่ะ เหมือนมันจะสะกิดให้ฉัน ตื่นตัว รู้สึกอะไรกับมันบางอย่าง และมันก็โน้มใบหน้า เลียแก้มของฉันค่ะ ฉันรู้สึกอุ่นๆ จากลิ้นของมันที่ตวัดเลียแก้มของฉันไปมา เมื่อฉันต่อว่าให้เจ้าลักกี้ตัวใหญ่ เจ้าลักกี้ก็ยิ่งขยับตัวเข้ามาใกล้ๆฉันมากขึ้นกว่าเดิม เหมือนมันจะรู้ว่า เจ้าของจะเล่นด้วยค่ะ พอฉันมองไปดูที่ท้องของมัน ฉันก็เห็นตรงนั้นของมัน ถอดออกมาแล้วค่ะ ฉันก็ยิ่งเข้าใจเจ้าลักกี้ว่าตอนนี้มันต้องการเพื่อนเล่น เหมือนว่ามันจะเหงาเหมือนฉันเลยค่ะ พอฉันเล่นกับเจ้าลักกี้ไปเรื่อยๆ ฉันก็รู้สึกเหนื่อยและง่วงนอนมากๆ เจ้าลักกี้ แกง่วงนอนหรือยัง ฉันง่วงนอนแล้วนะ พอฉันถามมัน ฉันก็เดินเข้าห้องของฉัน เพื่อไปพักผ่อน ฉันคิดว่าฉันจะหลับให้สบายในคืนนี้ แต่เจ้าลักกี้ไม่ยอมให้ฉันหลับเลยค่ะ มันตามฉันเข้าห้อง โดยที่ฉันนั้นไม่ได้เรียกมันเข้ามาเลยค่ะ ฉันเองก็ปิดประตูแทบไม่ทันเลย เพราะมันตามหลังฉันมาติดๆ ฉันก็ปล่อยตามอำเภอใจ ตามสบาย เพราะตอนนั้นฉันคิดว่าฉันเพลียมากและอยากจะนอนพักผ่อนให้เต็มที่ เพื่อพรุ่งนี้จะได้ทำงานต่อ เพราะฉันมีคิวตัดขนหมาอีกมากมาย ที่เพื่อนบ้านนำมาฝากไว้ ส่วนเจ้าลักกี้เป็นหมาตัวใหญ่ ที่ฉันต้องดูแลเป็นพิเศษ แทนเจ้าของแท้ๆของมันค่ะ เพราะค่าจ้างที่ฉันรับจากเจ้าของหมาเจ้าลักกี้นี้ ก็หนักเหมือนกันนะคะ เพราะมันเป็นหมาตัวใหญ่ ดีที่ว่ามันเป็นหมาที่ซื่อสัตย์และฉลาด และใช้เสียงขู่ในเวลาที่เงียบงันในตอนกลางคืนทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นและรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น เป็นหมาที่ฉันอยากจะนำมาเลี้ยง และอยากจะให้อยู่กับฉันไปนานๆเลยค่ะ เจ้าลักกี้ แกจะเลียขาฉันอีกทำไมเนี่ย ฉันไม่เล่นกับแกแล้วนะ พอฉันต่อว่าเจ้าลักกี้ก็ขึ้นไปนอนอยู่ที่นอนของฉันค่ะ เหมือนว่าฉันนั้นเป็นเจ้าของมันแท้ๆเลย ฉันเองก็ยิ้มอย่างภูมิใจ ที่ฉันนั้นปรับตัวเข้ากับหมาเจ้าลักกี้ตัวนี้ได้ค่ะ ฉันรู้สึกว่ามันรักฉันจริงๆ และฉันเองก็ยอมให้มันนอนอยู่ข้างๆฉัน ฉันเองก็มองไปที่เจ้าลักกี้ เหมือนมันจะสบายใจและรู้สึกดีกับฉันมาตลอด ฉันเองก็ยังคงรับฝากหมาต่อไป แม้ว่าบางทีฉันอาจจะไม่ได้ดูแลแค่หมาเจ้าลักกี้ แต่อาจจะได้ดูแลความลับ ที่เจ้าลักกี้นั้นได้พบเจอในคืนนั้นค่ะ ฉันเอื้อมมือไปตบที่พื้นอยู่ข้างๆเตียงเบาๆ เรียกเจ้าลักกี้ให้ขึ้นมานอนด้วยกันอีกครั้ง มันเป็นหมาตัวใหญ่ที่สุดในบ้าน เป็นขนสีทองนุ่มฟู พอเห็นฉันเรียก มันก็เดินเข้ามาใกล้ๆ กระโดดขึ้นเตียง และนอนหมอบอยู่ข้างๆฉัน คืนนี้เงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงลมหรือเสียงแมลงตอนกลางคืน อย่างที่เคยมี ฉันพลิกตัวไปมา หัวใจเต้นแรง ฉันมีความสงสัยอยู่ในใจ จนฉันนอนแทบไม่หลับเลยค่ะ ฉันยกมือขึ้นลูบหัวเจ้าลักกี้เบาๆ มันหายใจช้าๆ เป็นจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนมันไม่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติใดๆ แต่จู่ๆมันก็เงยหน้าขึ้น จากหมอนอยู่ข้างๆฉัน แล้วก็เลียแก้มฉันเบาๆค่ะ และมันก็จ้องไปที่ประตูห้องนอนของฉันอย่างนิ่งๆ ฉันกลืนน้ำลายไปอึกใหญ่ หัวใจเต้นแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เป็นอะไรเจ้าลักกี้ ฉันกระซิบถามมันเบาๆ มันไม่เห่า มันไม่ขู่ แต่มันนั่งตัวตรงเหมือนกำลังเฝ้าระวังอะไรบางอย่างค่ะ ฉันหันไปมองดูที่ประตู ไม่มีอะไรเลยค่ะ ประตูปิดสนิท ห้องมืดมิดสนิท ฉันเริ่มคิดว่าตัวเองคงจะจิตตกไปเองในตอนนั้น นอนเถิดนอนเถิดเจ้าลักกี้ ไม่มีอะไรหรอกนะ ฉันก็ลูบหัวเจ้าลักกี้อีกครั้ง เจ้าลักกี้ก็ค่อยๆหมอบลงอยู่ข้างฉัน พร้อมกับมาเลียแก้ม เลียขาฉัน เลียแขนฉันเหมือนเดิม จนฉันนั้นอดรู้สึกคิดกับมันไม่ได้ค่ะ ฉันก็ได้ขยับตัวเข้าไปใกล้ๆเจ้าลักกี้ เพื่อไปโอบกอดมันให้รู้สึกอบอุ่น และมันก็ช่วยฉันได้จริงๆค่ะ ฉันรู้สึกปลอดภัยในที่สุด เมื่อเจ้าลักกี้นั้น ให้ความอุ่นกับฉันตอบกลับมา โดยการเข้ามาเลียที่แก้มของฉัน และกระดิกหางเบาๆนั่นเองล่ะค่ะ ฉันยิ้มบางๆ เมื่อเจ้าลักกี้ใช้ลิ้นอุ่นๆ เลียที่มือเบาๆ ตามด้วยแก้มของฉัน เหมือนมันกำลังปลอบใจให้ฉันเลิกคิดมากและเข้านอนได้แล้วค่ะ ขอบใจนะเจ้าลักกี้ ฉันพึมพำเสียงเบาๆ และลูบหัวมันช้าๆ มันหมอบลงอยู่ข้างๆฉัน ขนฟูๆของมัน ให้ความอบอุ่น จนฉันนั้นเริ่มผ่อนคลาย หัวใจฉันนั้นเต้นแรงขึ้น เมื่อรู้สึกสงบลง ฉันหลับตาลง ซุกหน้า กับขนนุ่มๆของมัน ฉันรู้สึกเหมือนมีเพื่อนตัวโต ที่คอยนอนดูแลอยู่ข้างฉัน และปกป้องฉันอยู่ทั้งคืน เสียงลมหายใจของเจ้าลักกี้นั้น หายใจเป็นจังหวะช้าๆ และมั่นคง เหมือนมันกำลังกล่อมให้ฉันค่อยๆ หลับลงค่ะ และฉันเองก็ค่อยๆ ดำดิ่งลงสู่ห้วงนิทรา ในที่สุดฉันก็หลับสนิทไป โดยเจ้าหมาตัวใหญ่เจ้าลักกี้ นอนเป็นเพื่อนอยู่ข้างๆฉัน ตลอดทั้งคืน ในทุกๆคืนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ